สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีข่าว BPW Channel ดิฉัน นางสาวอรุณรัตน์วรคุต
ดิฉันนางสาวสิริวัลย์วิเชียรวิจิตร
วันนี้เป็นการสรุปกิจกรรมของโรงเรียนบ้านตากประชาวิทยาคารของสัปดาห์ที่ผ่านมา เริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยนะคะ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดกิจกรรม สืบสาน ภูมิปัญญา อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ณ หอประชุม โรงเรียนบ้านตากประชาวิทยาคาร โดยกลุ่มสาระสังคมศึกษา นำโดยคุณครูบังออนอินจันทร์ พร้อมคณะของอำเภอบ้านตาก เป็นการนำภูมิปัญญาของชาวบ้านมาถ่ายทอดให้กับพวกเรานั่นเองค่ะ โดยในกิจกรรมนี้นะคะ พวกเราได้พับนก พับปลา สานตะกร้าจากใบลานค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาวิชาทหาร ว่าที่ร้อยตรีสัทธาเทพปัญญานาค ได้ร่วมการประชุมณหอประชุมโรงเรียน ตากพิทยาคม อำเภอเมืองจังหวัดตาก
และวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง และก็ได้มีนักเรียนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก มีโรงเรียนที่มาคัดเลือกทั้งหมด สี่ โรงเรียน คือ โรงเรียนบ้านตากประชาวิทยาคาร โรงเรียนทุ่งฟ้าวิทยาคม วิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก และโรงเรียนสามเงาวิทยาคมค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการศึกษาดูงาน การจัดบริหารโรงเรียนดิจิตัล นำโดย ดอกเตอร์มนตรีใยระยะ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายทำนองรุ่งระวี รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมคณะเข้าศึกษาดูงาน ณ โรงเรียนสตรีวิทยา ขออภัยค่ะ ณ โรงเรียนสตรีนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ในครั้งนี้ได้ดูการเรียนการสอนบนโลกเสมือนจริง เพื่อนำมาปรับใช้กับโรงเรียนของเราค่ะ
และในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง และ หกทับหนึ่ง ณ ห้องช้องนาง โรงเรียนบ้านตากประชาวิทยาคาร และวันที่ ยี่สิบสี่ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมสเต็มศึกษา สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้มีการจัดกิจกรรมสเต็มศึกษา ซึ่งเป็นการนำความรู้ทางด้านฟิสิกส์และเคมีมาประดิษฐ์จรวดขับเคลื่อนที่ด้วยปฏิกิริยาเคมี เพื่อส่งเสริมพัฒนาทักษะ กระบวนการคิดวิเคราะห์ และความคิดสร้างสรรค์เพื่อการแก้ปัญหาค่ะ นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง ณ ห้องช้องนางโรงเรียนบ้านตากประชาวิทยาคารค่ะ
พวกเราสองคนขอจบการรายงานกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ทางช่อง BPW Channel ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ